ธรรมสภา ที่แสดงธรรมของพระพุทธเจ้า องค์ประทับตรงนี้ แล้วก็ เป็นที่มี พระ สำเร็จอรหันต์เยอะสำเร็จโสดาบันก็เยอะ แล้วก็นางกิจจปมาณิกาก็มาต่อว่าพระเจ้าตรงนี้นะ ดังนั้นก็ที่ วัดเชตวันนี้ก็เป็น ที่ ตรงที่นั้นเป็นมูลคันธกุฎีของพระเจ้านะเราค่อยไป องค์อยู่นั้น19 ปี นั้นก็เรามาสถานที่ พระองค์ก็ประทับรอยไหม ทุกที่19 ปีเนี่ยมัน มีทุกที่ที่ใดเม็ดทรายทุกก้อนอะไรที่ พระพุทธเจ้าก็ประทับรอยพระบาทไว้ดังนั้นเรามาแล้ว ก็ จะได้ปฏิบัติ <coughs> แล้วก็ได้เป็นผู้ที่ได้ฟังธรรมะ ในสมัยครั้งก่อนพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ใช้ไมค์นะ ไม่ใช้ไมค์เพราะว่าคนที่สนใจเขาจะตั้งใจ แต่คนไม่สนใจนี่ไมค์ ใหญ่ขนาดไหนมันก็ไม่ฟัง ดังนั้นพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ใช้ แต่ว่าพระองค์ก็เป็นผู้มีพลังเป็นพลังทิพย์เป็นพลังที่สามารถจะ เจาะจงไปเลยอยู่ใกล้อยู่ไหนก็ฟังทำได้ ดังนั้นก็ ถือว่าที่ตรงนี้ก็เป็นที่ แสดงธรรม องค์ก็จะมีนอนวันละ4 ชั่วโมง ผมจำคาถาไม่ได้ก็คือ ตีสี่พระเจ้าจะตื่นขึ้นมาแล้วเข้าสมาบัติดูว่าใครจะเข้า ในตาข่ายในสมาบัติ ถ้าใครอยู่ในเกณฑ์ก็จะไปเองไปโปรด ถ้าไปไม่ได้ก็ส่งพระโมคคัลลานะไปเหาะไป แล้วก็ถ้าไปได้ก็ไป แล้วก็ ถ้าไม่มีก็จะบิณฑบาตกลับมาฉันแล้วก็ช่วงบ่ายก็แสดงธรรมค่ำมาก็แสดงแก่ภิกษุกลางคืนมาก็แสดงธรรมแก่เทวดา ดังนั้นที่ตรงนี้จะมีประชาชนมากมายที่มาฟังธรรมแล้วก็สำเร็จมากมาย ที่เรามานะครับฉะนั้นก็ขอโอกาสหลวงปู่นะครับจะได้บูชาสักการะ อิมินา
อิมินา
สกาเลนะ
สกาเลนะ
ตังพุทธัง
ตังพุทธัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
อิมินา
อิมินา
สกาเลนะ
สกาเลนะ
ตังธัมมัง
ตังธัมมัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
อิมินา
อิมินา
สกาเลนะ
สกาเลนะ
ตังสังฆัง
ตังสังฆัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
ข้าพเจ้าขอบูชา ธัมมสภา
ธัมมสภา
มูลคันธกุฎี
มูลคันธกุฎี
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในวัดเชตวันขอการบูชาสักการะ ในครั้งนี้ขอให้ข้าพเจ้า ได้ดวงตาเห็นธรรม ในชาตินี้ด้วยเถิด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
ตัสสะภะคะ
วะโตอะระหะโต
สัมมา
สัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิ
ชา
จารณสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัท
ถาเทว
มโนจานังบุตโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโก กาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจ
จตัง
เวทิตาโพวินโยเวทิสุปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวก
สังโฆอุจุปฏิปันโน
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
ยายะ
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวกสัง
โฆยติทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย
อัญชลีกรณิโย
อนุตตรังปุญญา
เขตังโล
กาสาติอิมาหังพันเตภควา
อิมาหังพันเตภควา
ตุมหากัง
ตุมหากัง
อัตตภาวัง
อัตตภาวัง
ปริชัชชามิ
ปริสัชชามิ
ข้าแต่พระผู้มีภาคเจ้าผู้เจริญ
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ
ข้าพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ขอมอบกาย
มอบกาย
ถวายชีวิตนี้
ถวายชีวิตนี้
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
ข้าพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
จักตั้งใจศึกษา
ตั้งใจศึกษา
ตั้งใจปฏิบัติ
ตั้งใจปฏิบัติ
ตามคำสั่งสอน
ตามคำสั่งสอน
ของพุทธองค์
ของพุทธองค์
ด้วยการเจริญจิตตภาวนา
ด้วยการเจริญจิตตภาวนา
ณ การบัดนี้เถิด
กาลบัด
ไปทุกท่านได้ปฏิบัติ มันเราได้มีโอกาส ถ้าเรามาทันในสมัยพุทธเจ้า พระองค์ก็จะนั่งประทับนั่งที่ด้านหน้าของเรา เราก็แสดงธรรมให้เราฟัง นั่นก็ถือว่าเรามีบุญได้เข้าใกล้ มากราบสถานที่องค์ได้ลอยพระบาทได้ประทับรอยพระบาทไว้ จากในสถานที่องค์นั้นอยู่ถึง19 พรรษานั้นก็ตั้งใจปฏิบัติ